ค่าคอเลสเตอรอลแค่ไหนถึงทำให้แก่ช้า พวกเราพอถึงวัยตรวจเลือด เราไปตรวจเลือด สิ่งที่เราจะเพ่งเล็งนอกเหนือจากการตรวจค่าน้ำตาลในเลือดแล้ว ก็คือไขมันต่างๆในเลือด เช่นพวกค่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เรามักจะอยากให้ค่าเหล่านี้ต่ำเตี้ยติดดินที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าค่าเหล่านี้สูงขึ้นมากเท่าไหร่ เราก็จะเสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือด โรคเส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็ความดันโลหิตสูงอะไรต่างๆเหล่านี้มากมาย และท่ามกลางความกลัวนั้น เรามีความไม่แน่ใจอยู่ด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ไอ แอล ดี แอล นี่มันอะไร คอเลสเตอรอลนี่อะไร ไตรกลีเซอไรด์นี่มันไขมันหรืออะไรกันแน่ ความไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดความกังวล เปรียบเสมือนกับตอนที่เราไปในหมู่ม็อบประท้วงรัฐบาล ถ้าเราเห็นคนวิ่งวิ่ง หรือเห็นคนก้มหลบ หรือได้ยินเสียงเปี้ยงป้างเนี่ย เราก็จะตกใจแล้วเราก็จะรีบหลบทันที โดยที่เราไม่รู้ว่าต้นเหตุของเสียงนั้นคืออะไรด้วยซ้ำไป บางทีมันอาจจะเกิดจากคนคนหนึ่งวิ่งเพราะว่ารู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำก็ได้ ความกังวลนี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุแรกของความแก่เลย แล้วก็ทำให้เกิดความแก่ได้มากด้วย เพราะว่าเรามักจะกังวลตลอดเวลา เรามาแก้สาเหตุความแก่นี้ โดยการทำความรู้จักกับทั้งคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์กันเลยค่ะ เวลาเรากินไข่แดง ไข่แดงมีรสมันๆอร่อย และคนชอบจะพูดว่าไข่แดงอ่ะไขมันสูงนะ เราก็เลยพานึกว่าคอเลสเตอรอลในไข่แดงก็คือไขมันที่ร่างกายเอาไปเผาผลาญเป็นพลังงานได้ แต่จริงๆแล้วคอเลสเตอรอลไม่ใช่ไขมันที่ร่างกายเอาไปเผาผลาญได้ค่ะ ถ้าเปรียบไขมันที่เอาไปเผาผลาญได้เป็นน้ำมัน คอเลสเตอรอลจะเปรียบเหมือนแว็กซ์ค่ะ ร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ แต่มีความสำคัญต่อการดำรงชีพดำรงอยู่ของร่างกายของเรา ร่างกายต้องการคอเลสเตอรอลวันละประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม แต่ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลเพียง สองร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเรากินคอเลสเตอรอลไม่พอหรอกค่ะ คอเลสเตอรอลที่เราวัดได้ในเลือด ก็คือคอเลสเตอรอลที่ร่างกายสร้างขึ้น ทุกๆเซลล์ของร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลได้ แต่ส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นที่ตับค่ะ ให้เรามาดูว่าในร่างกายเราใช้คอเลสเตอรอลทำอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง คอเลสเตอรอลเป็นส่วนหนึ่งของผนังหุ้มเซลล์ ร่างกายเราประกอบด้วยเซลล์ เซลล์ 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 มากมาย ถ้าไม่มีเซลล์ก็ไม่มีเรา เปรียบเหมือนไข่อะค่ะ ถ้าไม่มีเปลือกไข่ก็ไม่มีไข่ ข้อที่สอง คอเลสเตอรอลเป็นส่วนสำคัญของสมองและระบบประสาท เคยได้ยินศัพท์ของคนรุ่นโบราณไหมที่เขาเรียกว่ามันสมอง อันนี้เนี่ยคนที่เขาบัญญัติศัพท์ว่ามันสมองเนี่ยเขาไม่ได้รู้หรอกว่าสมองประกอบด้วยคอเลสเตอรอลแต่เขาพูดอย่างนั้นได้เพราะว่าเขาเห็นมันตอนที่อาจจะอุบัติเหตุหัวแตกสมองไหลอะไรทำนองนั้นอะมันดูเป็นมันมันแว็กซ์แว็กและส่วนสำคัญของสมองเราก็คือก้อนคอเลสเตอรอลนั่นเอง นอกจากนี้เส้นประสาทของเราทั้งเส้นประสาทรับความรู้สึกและส่งความรู้สึกก็ประกอบด้วยเยื่อหุ้มประสาทหรือเขาเรียกว่า myelin sheath ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าไม่มี myelin sheath แล้วการรับส่งกระแสประสาทก็จะทำไปได้อย่างไม่ราบรื่นและไม่รวดเร็ว ส่งผลต่อการรับรู้ความจำ การคิด แล้วก็การตอบสนองการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ การเคลื่อนไหวงกเกินเกินเงื่อนขี้ลืมความจำไม่ดีคิดอะไรไม่ค่อยออกแหละ <laughs> อันที่สาม คอเลสเตอรอล ช่วยสร้างวิตามินดีที่ผิวหนัง คอเลสเตอรอลในส่วนที่อยู่ใกล้ๆผิวหนังเนี่ยเมื่อโดนแดดแรงๆก็จะสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายเรา อันที่สี่ คอเลสเตอรอลมีส่วนในการเสริม mood ของร่างกายให้เป็น mood ที่ดี แล้วก็อารมณ์ราบรื่นสงบนิ่ง ไม่ปี๊ดขึ้นปี๊ดลง เวลาที่เราบาดเจ็บมีแผลหรืออักเสบ ทั้งภายนอกร่างกายและภายในร่างกาย รวมทั้งภายในเส้นเลือดด้วย คอเลสเตอรอลจะไปช่วยปะอุดซ่อมแซมแผลค่ะ คอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบของไขกระดูก ไขกระดูกมีส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดเลือด ทั้งเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว ซึ่งมีส่วนเกี่ยวกับภูมิต้านทานโรคค่ะ คอเลสเตอรอลเป็นสาร anti-aging anti มะเร็ง เพราะว่าตัวมันเองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ คอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบของน้ำดี ซึ่งเราเอาไว้สำหรับย่อยไขมัน แล้วก็ข้อต่อไปสำคัญมาก คอเลสเตอรอลเป็นส่วนหนึ่งของฮอร์โมนเพศค่ะ ทั้งเพศชายและเพศหญิง เพราะฉะนั้นถ้าใคร ก็ควรจะเข้าใจว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ คอเลสเตอรอลจะฆ่าเราได้ โดยการไปอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจเรา จริงหรือไม่ ก็ในเมื่อคอเลสเตอรอลเป็นหน่วย medic ที่ช่วยซ่อมแซมเส้นเลือดที่อักเสบ สาเหตุของการอุดตันไม่ได้มาจากคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นเหมือนหน่วย medic ที่มารักษาบริเวณนั้น ถ้าอักเสบซ้ำซากคอเลสเตอรอลก็มาปะตรงนั้นบ่อยๆ การอุดตันมีสาเหตุมาจากการอักเสบ ไม่ใช่คอเลสเตอรอล เปรียบเสมือนกับในถนนเวลาเกิดอุบัติเหตุอะเราจะเห็นรถพยาบาล เราก็จะเห็นรถปอเต็กตึงไปอัดไปอออยู่ตรงนั้นเต็ม ซึ่งทำให้เกิดรถติด การเกิดรถติดไม่ได้เกิดจากรถพยาบาลหรือปอเต็กตึง แต่เกิดจากอุบัติเหตุค่ะ ไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์นี่แหละค่ะ คือไขมันที่เราเอาไปใช้ประโยชน์เผาผลาญเป็นพลังงานได้ เวลาเรากินไขมันพวกมันเป็นก้อนๆ กินเนย หรือว่ากินไขมันที่เป็นเหลวๆ น้ำมันต่างๆ เวลาเข้าไปในกระเพาะ แล้วก็ลงไปที่ลำไส้ จะเกิดการย่อยไขมันเหล่านี้ ให้กลายเป็นไตรกลีเซอไรด์ เนื่องจากไขมันไม่ละลายน้ำ ระบบขนส่งในร่างกายของเราเป็นระบบเลือดและระบบน้ำเหลือง ซึ่งเป็นน้ำ จึงต้องการเรือดำน้ำพิเศษที่เรียกว่าไคโลไมครอน ที่จะมาเอาไตรกลีเซอไรด์เหล่านี้วนเวียนเข้าสู่ระบบน้ำเหลือง แล้วก็จะไปรวมกับระบบเลือดแถวๆบริเวณช่องอก สี่ถึงหก ชั่วโมงหลังจากการกิน ถ้าเผื่อว่าเรามีน้ำตาลในเลือดน้อย ไตรกลีเซอไรด์ในไคโลไมครอนจะถูกนำส่งไปที่เซลล์ และให้เซลล์ใช้ได้ทันที เข้าทำนองกินปุ๊บใช้ปั๊บไม่มีอ้วน และถ้าไม่มีใครใช้ ไคโลไมครอนจะนำส่งไตรกลีเซอไรด์ไปที่ตับ และตับก็จะแพ็คไตรกลีเซอไรด์แล้วก็นำส่งไปเก็บที่เซลล์ไขมันหรือที่อื่นๆ ต่อๆไปค่ะ ตัวน่าพิศวงตัวต่อไปก็คือตัว แอล ดี แอล ระบบขนส่งในร่างกายอันเป็นระบบที่ดีเลิศของเราเนี่ยเป็นท่อน้ำค่ะ ไขมันหรือไตรกลีเซอไรด์ไม่สามารถไปกับน้ำได้ มันว่ายน้ำไม่ได้ มันจึงต้องการเรือดำน้ำอีกลำหนึ่งที่ตับสร้างขึ้นก็คือเรือที่ชื่อว่า วี แอล ดี แอล หรือย่อมาจาก Very Low Density Lipoprotein เรือ วี แอล ดี แอล นี้จะเป็นตัวที่บรรทุกไตรกลีเซอไรด์แล้วก็บรรทุกไหนๆออกจากตับแล้ว ก็จะบรรทุกคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นหน่วย medic ไปด้วยกัน เพื่อเอาไตรกลีเซอไรด์นี้ไปเก็บที่เซลล์ไขมันหรือไปใช้ แล้วแต่ว่าในขณะนั้นน้ำตาลในเลือดของเรามีปริมาณขนาดไหน คือถ้ามีปริมาณน้อยก็เอาไปใช้ ถ้ามีเยอะก็เอาไปเก็บ นอกจากนั้นสิ่งที่ไปกับเรือ วี แอล ดี แอล อีกก็คือวิตามินที่ละลายในไขมัน พวกวิตามิน A D E K ก็จะไปกับเรือที่ชื่อว่า วี แอล ดี แอล มันจะวนเวียนอยู่ในเส้นเลือดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วัน นำส่งไตรกลีเซอไรด์นำส่งคอเลสเตอรอล นำส่งวิตามินไปเรื่อยๆ ถ้าเผื่อว่ายังเหลือก็จะวนเวียนกลับมา เอาไตรกลีเซอไรด์กลับมาที่ตับ
เมื่อไตรกลีเซอไรด์ลงไปจากเรือ วี แอล ดี แอล แล้ว เรือนี้จะเปลี่ยนเป็น แอล ดี แอล ก็คือสิ่งที่เราวัดเมื่อเราตรวจเลือดนั่นเอง
เพราะฉะนั้น แอล ดี แอล มันไม่ใช่เป็นไขมันดีหรือไม่ดี มันก็เป็นเรือดำน้ำลำหนึ่งที่ได้ส่งถ่ายผู้โดยสาร คือไตรกลีเซอไรด์ออกไปเรียบร้อยแล้ว ในคนที่จะวัดค่า แอล ดี แอล ได้เป็นปริมาณสูงๆ แบบ obviously สูงอ่ะ จะเป็นคนที่ใช้ไขมันเป็นพลังงานได้เป็นอย่างดี หรือคนที่ fasting เนื่องจากขณะนั้นร่างกายต้องนำส่งไตรกลีเซอไรด์ไปสู่เซลล์ต่างๆ ใช้งานเป็นพลังงานเกือบจะเป็นพลังงานหลัก มันจึงต้องมีไตรกลีเซอไรด์ถูกส่งออกไปเป็นจำนวนมาก ผู้โดยสารเยอะ เรือที่จะนำส่งผู้โดยสารก็ต้องเยอะเช่นเดียวกัน และเมื่อผู้โดยสารลงจากเรือเข้าไปอยู่ในเซลล์แล้ว เรือต่างๆเหล่านั้นแปรสภาพเป็นจาก วี แอล ดี แอล เป็น แอล ดี แอล จึงวัดค่า แอล ดี แอล ได้สูงขึ้นในเลือดเป็นธรรมดาค่ะ ในทางตรงกันข้าม คนที่ใช้พลังงานจากไขมันไม่ได้ แต่ใช้พลังงานจากพวกน้ำตาลได้อย่างเดียว เรือ วี แอล ดี แอล ที่จะต้องนำส่งไตรกลีเซอไรด์เนี่ย ก็จะมีจำนวนไม่เยอะ จะมีจำนวนเยอะเฉพาะตอนช่วงที่เรากิน และเราต้องมีการเก็บไตรกลีเซอไรด์จำนวนมากมายที่เปลี่ยนมาจากน้ำตาล ก็จะต้องถูกนำส่งไปยังเซลล์ไขมัน ก็จะมีเรือ วี แอล ดี แอล มารับผู้โดยสารจำนวนมากมาย ผู้โดยสารไตรกลีเซอไรด์ออกไปกับเส้นเลือด ก็มีจำนวนมากเมื่อเราวัดวัดค่าของเลือดในขณะนั้น ก็จะได้ปริมาณไตรกลีเซอไรด์จำนวนมาก เนื่องจากว่า ถ้ามีอาการดื้อต่ออินซูลิน เซลล์ไขมันก็จะปฏิเสธการรับไตรกลีเซอไรด์ จึงมีไตรกลีเซอไรด์ค้างอยู่ในเลือดให้วัดได้เป็นจำนวนมาก ส่วนเรือเปล่าหรือ แอล ดี แอล ก็ วัดได้น้อย เนื่องจากว่าไม่มีเรือไม่มีไตรกลีเซอไรด์หลุดออกไปจาก วี แอล ดี แอล วี แอล ดี แอล จึงคงสภาพเป็น วี แอล ดี ซึ่งเราไม่ได้วัดค่ะ ส่วน เอช ดี แอล ก็เป็นไลโปโปรตีนชนิดหนึ่ง เป็นเรือดำน้ำชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน ที่ถูกสร้างโดยตับและส่งออกไปโดยตับ เรือ เอช ดี แอล จะทำหน้าที่นำคอเลสเตอรอลที่กระโดดลงจากเรือ วี แอล ดี แอล ไปให้เซลล์ต่างๆแล้ว เผอิญใช้ไม่หมด เรือ เอช ดี แอล ก็จะนำคอเลสเตอรอลนี้กลับเข้าสู่ท่าน้ำเดิมคือตับนั่นเอง แล้วก็เอาไปทำลายที่ตับ อันนี้เป็นการอธิบายคร่าวๆ ค่อนข้างตรงไปตรงมาเป็นไดอะแกรมง่ายๆ พูดถึงไขมันตัวอื่นมามากมายและยืดยาว ก็เพียงจะสื่อให้ทราบว่าค่าคอเลสเตอรอลที่เจาะจงเฉพาะคนใดคนหนึ่งในเลือดอะมันไม่มี มันแล้วแต่ว่าณขณะนั้นร่างกายอยู่ในสภาวะแบบไหน และร่างกายต้องการใช้ขนาดไหน ค่าคอเลสเตอรอลไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดเลย
เรามาถึงตอนจบด้วยงานวิจัย Pure Study ที่ทำในคนมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน พบว่าการบริโภคคาร์โบไฮเดรตจำนวนมาก มีความเกี่ยวพัน กับการเสียชีวิตด้วยโรคเรื้อรัง มากกว่าอาหารเพราะไขมัน ปริมาณและชนิดของไขมันที่บริโภคไม่มีความเกี่ยวพันใดๆ กับโรคหัวใจและหลอดเลือด และอัตราการตายด้วยโรคนั้น ในทางตรงกันข้าม ไขมันอิ่มตัวกลับลดอัตราการตายจากเส้นเลือดสมองตีบแตก ทั่วโลกควรจะมีการพิจารณาคำแนะนำเรื่องอาหารใหม่จากงานวิจัยในครั้งนี้
ต่อไปนี้คุณจะกินอะไรก็ เอาที่สบายใจสบายใจนะคะ ตรวจเลือดมาเราเข้าใจผลเลือดของเราดี เพราะเรารู้ว่าเรากินอะไร และนำไปสู่ความสบายใจ ความสบายใจทำให้อ่อนไหวได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้หมอมัทด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้คนอื่นๆ สามารถกินไข่แดงได้อย่างสบายใจไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยน แกะไข่แดงออกทุกครั้ง